ก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่
ถ้าเรา สามารถช่วยได้เราก็ช่วย
The Strongest Battleground เห็นโหวต Award เขาบอกว่าถ้า The Strongest เขาขึ้นที่หนึ่งเขาจะให้เล่นให้เราเล่น
ดูให้รู้
KJ ฟรีแต่ตอนนี้ยัง
อยู่ญี่ปุ่นกี่ปีเนี่ย
เพราะว่าในคลิปที่เขาเปิดให้ดูอ่ะ
อยู่ญี่ปุ่น30
มันไม่มี
ดูให้รู้รู้ให้ลึกวันนี้พามารู้จักมาม่านา
The Strongest ไง
คนไทยในอิบารากิ
แล้วเราจะได้เล่นไหมนะแป๊บนึงนะครับแบตผม
ที่อยู่ญี่ปุ่นมา 30 ปีแล้ว มีทั้งทุกข์ทั้งสุขและเป็นหนึ่งในบุคคลที่ช่วยเหลือคนไทยในละแวกอิบารากิมาเยอะมากๆค่ะ
หมด ปรับ แสงก่อน เท่านี้พอ โอเค
เราคิดว่ามาม่านาจะเป็นทั้งตัวอย่างและแรงบันดาลใจในการสู้ชีวิตในญี่ปุ่นให้กับคนไทยได้อีกมากเลยค่ะ
แล้วที่โหวต Award เข้ามามันมี map แต่งตัวด้วยที่ผมเคยเล่น แถมมันยังสนุกอีกด้วย แล้วก็
เชิญค่ะ
ข้อสุดท้ายถ้าคุณเข้าไปใน map โหวต Award แล้วลอง
เชียงใหม่พอเพียง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
กดเข้าไปมันก็จะไม่มี KJ ให้เล่นนะ รู้ปะมันจะไม่มี KJ เลย
โอ้ร้านใหญ่นะแสดงว่ามีชาวไทยมา
KJ แบบว่าแบบมันออกยากมากถ้าทุกคน
ใช้บริการที่เยอะ
ค่ะ
บริจาคนะ
ชาวไทยพม่า
คุณก็ได้เล่นยาวๆเลย
กัมพูชาเวียดนามแต่ระยะหลังนี่เยอะมากที่สุดคือ
แบบนี้นะครับ แล้ว KJ คืออะไร
แต่น่าจะมีอินโดนีเซียมาเยอะนะมาประเทศนึงเยอะ
มันก็คือพลัง KJ นั่นแหละ
นี่คืออันนี้คืออะไรฮะ
อันนี้เป็นพริก
แต่ว่ามัน
จากสวนเราเอง
จะแบบว่าสูงพลังไปหน่อย
อ๋อพริกในสวนเอง ปลูกเองขายเองขายเท่าไหร่ฮะเนี่ย
อันนี้ 1,200ต่อปีนะคะมันจะเป็นพริก
แบบว่าแบบ อย่างเช่นเปิดอันติ
หลายชนิดถ้าสมมติว่าเป็นพริก
มันก็จะบูมกลายเป็นโกโก้ครันช์ไปเลยอะครับทุกคน
จินดาแดงมันก็จะถูกลงมาหน่อยแต่ถ้าเป็นพริกขี้หนูอย่างเงี้ยเก็บยาก
แบบนี้เลย
ถ้าเก็บก็แพงก็
อ๋อ
เสียงนี้ผมแหบหน่อยนะครับ
จะแพงขึ้นมา
อันนี้คือปลาร้า
พอด
ปีลาร้าของแปลกๆมาที่นี่นี่ค่ะ
คลิปที่แล้ว ผมก็บอกว่าเขาจะลงตั้งแต่ตอนเช้า
เดี๋ยวจะพาแนะนำนะก็จะมีอึ่งไข่ค่ะ
เพราะว่าเหมือนมีอะไรอุดตันผมก็
อึ่งไข่ค่ะอึ่งไข่อึ่งอ่างที่มีไข่
ขอแล้วกันขอโทษ
เหรอ มีอย่างนี้เลย
นะฮะ
ส่งมาจากเมืองไทย
โอเค
ค่ะ ปลาไหลปลาหลดมีทุกอย่าง
แล้ว KJ คืออะไร ทุกคนชอบทุกคนถ้าใครยังไม่เคยเล่นก็สามารถถามผมได้
ดีวัวนี่อย่างทำลาบทำก้อยอะไรดีมากนี่มีเป็นก้อนเลยค่ะนะ
เพราะผมรู้
ถูกมากเลยหมูป่า
ผมไม่เคยเล่นแต่ผมรู้
หมูป่าก็มี
ค่ะ
หลากหลายมาก
ค่ะอันนี้บ้านเราก็เรียกว่าแมงมัน
เดี๋ยว มาดู
แมงมัน
เป็นแมลง
ผม
คล้ายๆคล้ายๆกับมดถ้าอย่างนี้อันนี้ตกประมาณ20,000
ก็คือว่า
เยน
ฮะ อันนี้20,000 เยนเลย
ค่ะรังผึ้งค่ะ
มันจะไม่หวานหรือว่ามันจะเอาส่วนที่เป็นเนื้อเป็น
ที่ผมเล่น
ไม่ค่อยหวาน
มันคือ Atomic Samurai
โปรตีนเยอะ
โปรตีนเยอะ
ไม่ใช่ KJ
อันนี้จะเป็นตัวหม่อนตัวไหมและแมงสดิ้ง
Public Server
ๆโอ้ยทั้งนั้นเลย
เซิร์ฟส่วนรวมอ่ะผม
ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
โอ้โห
ไม่สามารถเล่นได้
ร้านหมาม่านานี่สุดยอดเลยนะคะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม
มีของแปลกๆขายเยอะมากเลย
เพราะว่าผมไม่ได้มี KJ ผมไม่
ขนาดคนอยู่เมืองไทยยังไม่ค่อยจะได้เห็นเลยนะคะ นี่อยู่ญี่ปุ่นมีขายทุกอย่างให้หายคิดถึงบ้านเลยค่ะ
ค่อยแบบว่าบริจาคเงี้ยตอนนั้นผมแบบบริจาคแค่หนึ่งเอง
จะมีอาการโละของที่หมดอายุหรือว่าใกล้หมดอายุส่วนใหญ่ก็เอามาลดราคาแถมมาลดอย่างเงี้ยบางคนไม่มีตังค์
แค่นี้เลยอะทุกคน โอเค
โดนหลอกมาหรือว่าโดนอะไรมาประมาณนี้ไม่มีวีซ่าไม่มีตังค์
แล้วทุกคนถามว่าตัวละครทั้งหมดใช้ยังไง
อยากกลับก็กลับไม่ได้
ถ้าทุกคนซื้ออันนั้นน่ะเมื่อก่อนต้องเป็นทัตสึมากิไอต
ไม่รู้ ตมอยู่ตรงไหนต้องมีวิธีการยังไง
ัวเข็มเวลา
ให้มาที่นี่นะ
ทุกคนก็จะได้เล่นซูริว
เป็นไปได้คือให้มี
ตัวใหม่ตัวเก่าอ่ะ
ค่าตั๋วเครื่องบินมาด้วยก็ดีค่ะ
ทัตสึมากิ่ด้วยทั้งหมดนี้คือตัวเก่าแต่
ที ช่วยแต่ก่อนมาก็หลายคนเกิน มาไม่มีตั๋วเครื่องบินก็มีก็มาให้มาถอนยงถอนหญ้าบ้าง
คลาบอสอ่ะ มันเป็นตัวใหม่ล่าสุด ผมก็
แล้วก็เก็บสะสมค่าตั๋วเครื่องบินให้
แบบทุกคนต้องคิวหลายล้านกันนะ
ทีนี้พอเขาไม่มี
ต้องมีคิวก่อนด้วยถึงทุกคนจะเล่นได้
ก็สงสารก็ต้องให้อะเนาะคิดถึง
แบบนี้เลยครับ
คุณนาบอกว่าที่ช่วยคนไทยมากมายเพราะเห็นคนลำบากก็จะทนไม่ได้ค่ะ
แล้วทุกคนก็อยากถามว่า แล้ว
แต่บางช่วงมากันเยอะมาก
wall combo ทำยังไง
คุณนาก็แทบจะไม่ไหวเหมือนกันนะคะ
ทุกคนต้องกด
พี่ช่วยทางด้าน
นี่ดู
การกิน
ค่ะ
หรือพี่ช่วยทางด้านจิตใจ
ทุกคนต้องกดอันนี้3 ครั้งให้ครบแล้วก็ต่อด้วย
และพี่ช่วยทางด้าน อะไรนะ
skill นี้
คืออย่างนี้เขาถ้าไม่มีงานทำ
แล้วก็ต่อด้วย dash ทุกคนก็จะได้ wall combo
ก็คือถ้ามาบางทีเราก็ต้องให้ถอนหญ้าบ้างอะไรบ้างเนี่ยช่วยนะถอนหญ้าเก็บพริกเงี้ย
แบบนี้เลย
เก็บพริกอ่ะกิโลละ2,000ไอ้200 เยนบางคนเข้ามาตั้งแต่ตี
โอเค
3ตี 4นะ
คือแบบนี้เลยที่ผมหมายถึง
เดี๋ยวพี่ให้งานเขาทำเลยนะได้งานได้
ก็คือว่าอย่างน้อยเขาก็ได้อยู่ได้กิน
ผมชอบทำแบบว่า
เป็นบุญของเราเนาะที่ได้มาเจอแกเงี้ยหนูก็คุยกับแกอยู่ว่าโอ้
แบบ แปลกๆไพ
หนูมีวาสนามีบุญนะเนี่ยที่มาเจอมาเนี่ยให้ที่อยู่ที่พัก
ดัมมี่เลย นะ ถ้าทุกคนซื้อ private server ทุกคนก็
แล้ว ก็ให้อะไรหลายๆอย่างสอนงานสอนอะไร
<laughs> ลอยกลางอากาศ
เรามาแล้วเราไม่รู้อะไรเราไม่รู้จักใครอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่เหมือนอย่างที่เราคิดว่าญาติก็ช่วยเหลือด้วยช่วยเหลือกัน แต่ด้วยความเป็นจริงแล้วมันก็
แต่ว่า ถ้าทุกคนบินอยู่แล้ว
ตัวใครตัวมันครับหาเอาตัวรอดครับเครียด
หาอยู่มาทุกคนจะกดลูกหมัดไม่ได้
บอกเลยว่าเครียดคืออึดอัดไม่รู้ว่า
ถ้าอยู่แบบนี้
จะทำยังไงก็
กดได้
เขาก็ไม่อยู่ด้วยนะ
แล้วพี่ดูจากคุณนา
อย่างนี้เลย
ในเพจในนั้นเขาก็ว่าแกช่วยคนอย่างนั้นอย่างนั้นหาวิธียังไงก็ได้ให้ได้กลับ
ก็คือแอดมินอะ ถ้าทุกคนอยากได้ KJ ฟรีต้อง 1-1กับแอดมิน
แกรู้ว่า
แอดมินเขาใช้กาโร่เลยอะ
คนที่เจอสถานการณ์ แบบผมเนี่ยมันผ่านมาเยอะแล้วไม่รู้แกก็เข้าใจว่าผมเป็นยังไงความรู้สึกมันก็ผมก็โล่งใจแล้วก็สบายใจยังไงเขาก็เรียกที่มัน
กาโร่ตัวแล ก็อีกอย่างหนึ่ง ต้องรออยู่ดีอะกว่าจะได้เล่น KJ อะครับ
ให้ลำบากคนที่อยู่ตรงที่เขาพามาแกก็เป็นที่พึ่งให้คนของคนไทยใน
แล้ว
ญี่ปุ่น ได้เยอะมากครับก็อยากฝากคนที่ว่าจะมาทำงานแบบ
ถ้าคุณโชคดีเจอแอดมินในนั้น ทุกคนก็ต้อง
ผิดกฎหมาย
ถามแอดมินเลยว่า 1-1ได้ไหมเป็นภาษาอังกฤษ
อยากให้ มีสติ ยับยั้งหน่อยนิดนึงว่าเรามาที่
เพราะว่าแอดมินเขามาจากประเทศต่างประเทศไงผมมาจากประเทศไทย
ภาษาเราไม่ได้ที่ผมเจอภาษาเราไม่ได้แล้ว มาโดนคนที่อยู่ที่ได้ภาษาโดนกดข่มขี่แล้วก็เลยฝากคนรุ่นหลังว่า
นี่แทงเลย แล้วอีกอย่างหนึ่ง
ให้
อยากได้ KJ แบบไม่ต้อง 1-1ก็คือ
ศึกษาดีๆให้มาแบบถูกต้องตามกฎหมายดีกว่าเพราะว่า กฎหมายของญี่ปุ่นนี่มันแรงครับกว่าจะได้กลับตอนมามันง่ายมาแค่
ไม่ต้องไอ้นี่เลย ไม่ต้องสู้ไม่ต้องอะไรเลย
ซื้อตั๋วปุ๊บมาอยากให้มาแบบถูกต้องตามกฎหมายมันจะได้สุขสบายแบบเป็นพี่น้อย
แค่นี้เลย รอไปเรื่อยๆรอไปเรื่อยๆนี่แหละ แค่นี้เลยเรื่องง่ายๆ ขนาดนี้ผมยังรอเลยอะ
คุณนามาอยู่ญี่ปุ่น เพราะแต่งงานมากับชาวญี่ปุ่นแต่รักไม่ประสบความสำเร็จ
แค่นี้เลยที่ผมต้องการ ก็ต้องการแค่เล่น KJ นี่แหละ
วันหนึ่งจึงต้องพยายามยืนด้วยตัวเองให้ได้ ก็เลยย้ายมาอยู่อิบารากิเริ่มต้นชีวิตใหม่
นี่ไง ผมก็ต้องรอไปเรื่อยๆ
กิจการใหม่ที่ทำให้ภูมิใจในตัวเอง
ก็แบบนี้แหละเหตุผลผม
ผู้หญิงตัวเล็กๆ คนหนึ่งในต่างแดน ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแบตผมจะหมดแล้ว
เก่งมากๆค่ะ
ผมก็ ขอบคุณที่แบบว่ามาแบบว่า
ก่อนจะมาที่นี่ไปดูหลายจังหวัดอยู่
แป๊บหนึ่งยังไม่จบเนี่ยเลย
ไปดูหลายจังหวัดเลย
ชิบะ ไซตามะ
แล้วก็
แล้วก็ที่นี่นี่คือพอดีเพื่อนกันเขาบอกว่ามีที่เนี้ย
ถ้าใครอยากคอมโบอ่ะต้องใช้กับ
เจ้าของเก่าเขาจะเซ้งนะก็เลยมาต่อคือทั้งหมดทั้งมวลคือมันไม่ใช่ลักษณะนี้มาบูมใหม่ทำใหม่รื้อใหม่หมดทุกๆอย่าง
ผู้เล่นเท่านั้นถ้าดัมมี่ได้แค่บางท่า แต่ว่าผู้เล่นมันจะยากกว่านี้อีก เพราะว่าเขาขยับไปขยับมา เพราะว่าแต่ดัมมี่เขาไม่ขยับนี่ แค่นี้เลย แบบนี้ค่ะก็ขอบคุณ
ที่ต่างจังหวัดโดยเฉพาะอิบารานี่คือเสน่ห์หน้านี้จะมีหอยมีเห็ดอันนี้คือเห็ดที่เราได้มาจากสวนสาธารณะที่นี่
สวิงสวัสดีขอบคุณข อบคุณนะครับ
แล้วหอยที่บ้านอยู่ไหนอะ
บ๊ายบาย
ตรงนี้ค่ะเขากำลังทำอยู่ค่ะ
พี่ไปได้หอยหายไปด้วย
บ๊ายบายนะเดี๋ยวกลับมาพรุ่งนี้นะ
ในทุ่งนาเยอะเลยค่ะ
พรุ่งนี้กลับ
บ้านเราเรียกว่าหอยขมหอยจุ๊บเนาะนี่ค่ะเอาออกมาลูก
ไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาตอน 3 โมงนะครับ ถ้าแบตเต็มแล้ววันนี้ผมจะมาอีก
โอ้นี่เยอะเลย
ค่ะมีฟาร์ม
บ๊ายบาย